ครับสวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานเรียงหินนะครับ เทานะครับ ที่ก็ที่ รอยัลฮิลล์นครนายกนะครับ ตอนนี้ก็เป็น ขั้นตอนนะครับของการแปะผนังนะครับ ที่ความหนานะครับ เจ็ดเซนนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็น ขอบนะครับ ด้านนอกนะครับ ด้านในก็จะใส่ดินนะครับในการ ใส่ดินเต็มนะครับตัวนี้นะครับ ก็มาอัปเดตนะครับ หน้างานวันที่สิบแปดนะครับ เดือนเก้าหกแปดนะครับ ก็ มาดูความคืบหน้ากันนะครับ ในแต่ละวันนะครับของทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ก็ที่ รอยัลฮิลล์นครนายกนะครับ ครับก็คุยหน้างานนะครับ วางแผนหน้างานนะครับว่า หน้างาน เตรียมตัวจะลงตรงไหนต่อครับก็ อัปเดตกันนะครับ ต่อเนื่องนะครับ หน้างานที่ รอยัลฮิลล์นครนายกนะครับที่สนามกอล์ฟรอยัลฮิลล์นครนายกนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามนะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม เจ็ด ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับช่างหนูพัทยานะครับรับออกแบบติดตั้งกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ เผื่อท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆครับต้องนึกถึงทีมงานช่างหนูพัทยานะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนของการตรวจงานนะครับ ตรวจความเรียบร้อยนะครับ เพื่อจะเตรียมส่งมอบงานนะครับ เป็นบางส่วนนะครับ ค่อยๆแปะไปเรื่อยๆนะครับ ผนังนะครับ ก็ใช้ฝีมือล้วนๆนะครับ ครับก็การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรงความสวยงามนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับงานเรียงหินเทานะครับ แปะผนังนะครับ ที่ความหนาเจ็ดเซนนะครับ ก็จะอัปเดตนะครับ กันทุกวันนะครับ จนฝางานจะเสร็จนะครับเผื่อท่านใดที่กำลังติดตามอยู่นะครับ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างหนูพัทยานะครับ งานดีงานไวงานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปคนทำหินช่างนุพัทยานะครับ นึกถึงช่างฝีมือดีๆก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ รับงานหินนะครับ ทุกรูปแบบนะครับ รับออกแบบติดตั้งนะครับกำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบนะครับยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ครับขอฝากผลงานไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ